การแต่งรูปยังไงให้เหมือนไฟโรเซ่เลยนะคะมาแล้วแสงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Henry Done It อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากับกระแสที่เชื่อว่าตอนนี้ยังเป็นที่เลื่องลือกันอยู่ นั่นคือไฟโรเซ่นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวตัวไฟหรอก เพราะว่าไม่ได้มีที่บ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมาสอนแล้วก็แนะนำการใช้แอปพลิเคชันตัวหนึ่งฟรีนะคะ ในการแต่งรูปยังไงให้เหมือนไฟโรเซ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเนี่ยค่ะ จะขอให้ทุกคนโหลดนะคะแอปเหมยตูมาตัวนี้นี่เองนะคะ จะเป็นแอปแต่งรูปนะคะของสัญชาติจีนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเป็นแอปฟรีที่สามารถซื้อมาได้เลยนะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็ไปถ่ายรูปกันมาแล้วแหละนะคะ แล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ยค่ะอยากแนะนำให้ไปถ่ายรูปที่แบบเป็นพื้นหลังโล่งๆอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เป็นที่ที่ไม่สว่างหรือมืดจนเกินไปนะคะ เวลาที่เราถ่ายออกมาเนี่ยค่ะ มันก็จะได้เห็นเงาตกกระทบของตัวเองเนี่ยค่ะ เวลาเอาไปแต่งรูปแบบมันจะได้เนียนขึ้นตอนนี้เข้าแอปมาแล้วนะคะ
Okay.
ตอนนี้หน้าตาแอปก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้เราถ่ายรูปมาแล้วเนาะ เวลาถ่ายรูปอะค่ะ แนะนำให้เลือกรูปที่ตัวเองอะค่ะ ถ่ายติดผนังเรียบๆนะคะ จะเป็นสีขาวได้นะคะ ยิ่งดี ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอะค่ะ ถ่ายรูปออกมาเนี่ย เราก็จะมีเงาของตัวเองติดมาด้วยเนาะ ตอนนี้รูปมันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกปะ เราก็จะกดคำว่าฟิลเตอร์นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วกดตรงรูปร้านค้าเนี่ยค่ะ หรือมอนะคะ กดเข้าไปเลยนะจ๊ะ แล้วทีเนี้ยค่ะ ก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วคุณก็จะเจอฟิลเตอร์หนึ่งนะคะ นี่เจอแล้วนะคะ ฟิลเตอร์นี้ชื่อฟิลเตอร์ Intrigue นะคะ ให้กดเข้าไปเลย ปุ๊บนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นคอลเลกชันหนึ่งนะคะ เห็นปะ มันก็จะเป็นอันเนี้ย เนี่ยที่เป็นเหมือนไฟโรเซ่เลย เราก็กดดาวน์โหลด all เลยนะคะ ทีเดียวเผื่ออยากไปใช้อันอื่นด้วยเนาะ ทีนี้เราก็มีคอลเลกชันเก็บไว้แล้วนะคะ เห็นไหม คอลเลกชันตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแต่งภาพให้มันดูเนียนขึ้นกับตัวฟิลเตอร์ที่เรากำลังจะใช้ดีกว่าเนาะ อันดับแรกเนี่ยเรากดไปตรง brightness เลยนะคะ แล้วก็ปรับให้มันต่ำๆให้มันดูมืดลงอะค่ะ เอาสักที่เราเห็นแล้วมันแบบกำลังดูแบบสวยดูมินิมอลอะไรเงี้ย ถ้าเป็นรูปนี้มันค่อนข้างสว่างถูกปะ เราก็ปรับไปสัก 60 ก็ได้ แต่ถ้ารูปใครมืดอยู่แล้วก็เอาสัก 30 ก็ได้นะคะ ต่อมาตัว contrast เนี่ยค่ะ เราอยากปรับตัว contrast เหมือนกัน ตัว contrast เนี่ยค่ะ ปรับให้มันสูงขึ้นนะคะ ทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูมีแสง แล้วก็มีแสงตกกระทบเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็มีแบบ noise นิดนึงอะไรเงี้ย เวลาเราลงมันก็จะเนียนขึ้นนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวฟิลเตอร์เลยดีกว่า เรากดเข้าไปเนาะ แล้วก็เราก็เลื่อนไปที่คอลเลกชันที่เราพากันโหลดเมื่อกี้ ดูตัว Intique อ่ะ ต่อมาแล้วก็กดตัวนี้เข้าไปเลยนะคะ ตัว S11 มาแล้วแสงมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ ตัวฟิลเตอร์เนี่ยค่ะ เวลาเราลงไปอ่ะ มันจะค่อนข้างแรงไปนิดนึงใช่ปะเราก็ปรับลดลงมานะคะ ให้มันแบบต่ำลงหน่อย ไม่ให้มันแบบดูโป๊ะเกินไปอะค่ะ ปรับลงไป ถ้าเป็นอันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะกำลังสวย ต่อมานะคะ ยังไม่เสร็จนะ เราจะทำให้เนียนกว่าเดิมนะ เรานะคะจะมาปรับตัว saturation กันนะคะ เราเข้าไปใน toning เหมือนเดิม แล้วก็กดเข้าไปตรง color นะคะ เราเพิ่มตรง saturation เพิ่มขึ้นนิดนึง ให้มันสีมันดูแบบเป็นแสงเงาเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ แล้วตัว contrast นะคะ ก็ปรับเพิ่มขึ้นไปนิดนึง เป็นไง เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เหมือนเราถ่ายในที่มืดจริงๆนะคะ เป็นอันเสร็จแล้ว จริงๆจีน่าจะแนะนำเป็นตัวขนาดภาพนะคะ 3:4 ซึ่งเป็นขนาดเท่านี้เลยจะดูสวยนะคะ แล้วก็เหมือนเราตั้งตัวหลอดไฟถ่ายรูปจริงๆนะคะ ถ้าเป็นขนาดแบบอื่นเนี้ยมันจะดูแบบไม่ค่อยเห็นเป็นวงเท่าไหร่นะ 3:4 นะคะ คิดว่าน่าจะดูสวยที่สุดแล้ว ดู before after กันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รูปที่ตัวเองรู้สึกว่ามันสวยนะคะ แล้วก็เหมือนกับที่ถ่ายกับตัวหลอดไฟโรเซ่จริงๆแล้วหรือยัง ถ้าเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมมาแชร์ให้ดูกันบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ อยากรอดูคลิปต่อไปนะคะ ที่สอนทริคอะไรง่ายๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเรามีอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ มาไวไปไวค่ะ สวัสดีค่ะ